เป็นคืนพระจันเต็มดูฉันมีเพื่อนเป็นหอ,อผีเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอเวนเวนเวนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนปารมินวิทยาคมนะคะที่นี่อดูน่ารักนะวินเทจวินเทจข้างบนข้างบนข้างบนสามตัวออกอะไรไม่อยู่ไอ้สัง พี่นกกระจอกเทศนี่ใครคะท่านผอพันรายประกายมาตวาสนาชลาลัยค่ะเรียบร้อยแม่งมากเลยมาดูหาอะไรฮะกูรับปากกับพู้ซซองไว้พราะกูอจะสืบเรื่องของมันให้ได้พ่อมึงเป็นคนนั้นเหรอ อุบะกูยังเอาไปเลยเจ้วัอด้วยเยอดชาจากอูอูหลงอูซ่อมน้าฝั่งซอยอะค่ะอูป่วยป่ะคืนพรุ่งนี้นะเป็นคืนพระจันร์เต็มดูฉันมีเพื่อนเป็นหมอผีเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอ เวนเวนเวนที่ขำมิงที่ขำมิงที่ขำมิงเอาไปจากที่ของกูเฮียอีสานคุณจะอคงในละคงอย่างมากได้ยินไหมนะคะเพล่ฟรดทไยแลนด์ก่อนที่มันจะมาเตือนกูเนี่ย มึงช่วยไปทำไห้ยางพาราบ้านมึงราคาดีขึ้นมาก่อนเลย เอานนี้้แลวกัมึงพูดอะไรเดี๋ยวกูจัดการเองอ<า>ีสานเดี๋ยวกูจัดการเองจัดการอาีสาน<า>เดี๋ยวกูจัดการเองอ<า>มึงเข้าใจมั่งบอกว่าเดี๋ยวมังจัดการเองมึงจะจัดการกูอีสาน